โทค่ะ
อ่า
ฉายาเมโยหมวยอินเตอร์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง
ไก่หมู กร
Road to มิสแกรนด์จันทบุรีค่ะ
โอเค
ครับบุรี
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังพยายามทำคอนเทนต์แล้วก็กระแสต่างๆ
ตั้งเส้นจัวค่ะ
แล้วก็
ตั้งเส้นจัว
TikTok พยายามขึ้นไลฟ์ไม่ให้ขาดไม่ให้หายจะไม่ให้หายจากโซเชียลเลยค่ะ แล้วก็จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง แล้วก็ฝากแม่ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเมโยด้วยนะคะในมิสแกรนด์จันทบุรีค่ะ
อ่า
แล้วจันทบุรีประกวดเมื่อไหร่
ประกวดวัน final วันที่ 15 มกราคมค่ะ เป็นจังหวัดสุดท้ายของประเทศเลยค่ะ
มาซา
อ๋อสุดท้ายโอเคถ้างั้นพี่อาจจะแผนไปได้ถ้าเดือนถ้ามก
ค่ะ
คุณสุธามาไหมคะ
รา
แล้วเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
เตรียมความพร้อมในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ช่างแล้วก็คอนเทนต์อะไรต่างๆ
สุธาหรือเปล่าคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญของจังหวัดจันทบุรีไม่ว่าจะเป็น
ไปค่ะอันนี้อะไรคะ อะไรคะ
อัญมณีเพชรพลอยหรือว่า
ฮะ บ้านโพริเวอร์ไซด์เลยค่ะ
สวนของเมืองผลไม้เมืองอัญมณีต่างๆคือทำการบ้านไว้เรียบร้อยหมดเลยค่ะพร้อมที่จะ
แบบสวนเลยค่ะ
Road to คือเราก็พร้อมในส่วนของนี้มากแต่ตอนนี้คือ
ไป
อ่า
เสียงหายมากค่ะ
แล้วจากวันนี้เราเห็นละคู่แข่งเราไงแกนไว้แล้วตรงโจทย์ของบอสณวัฒน์ปีนี้
อันนี้อะไรคะใหม่
ตามคอนเซ็ปต์เราเห็นคู่แข่งแล้ว
มีแล้วก็ เลยนะ
รู้สึกยังไงกลัวไหมหรือว่าไปฝึกฝนมาหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
มีแล้วก็สเปเชียล
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนนะคะ มีความสามารถเหมือนกันหมด แต่ก็เมยกก็ไม่กลัวค่ะ เพราะเมยกก็พร้อมที่จะไฟกับคนอื่นได้เหมือนกัน
ไป รบกวนหลบช่างภาพหน่อยไหมคะ
มีเรียนเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าฝึกอะไรมากขึ้น
มี
ไปยังไป
การฝึกฝนเพิ่มกับเพื่อนๆในเพื่อนคนที่
ต่อไปคอนเดสคอนเดสคอนเดส
ร้องเพลงเพราะเมยก็บอกว่าให้พยายามฝึกให้กับเมโยด้วยแล้วก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เรื่องบุคลิกของการเดินหรืออะไรต่างๆเมโยก็พยายามไปเรียนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คอนเซอร์ มาค่ะคุณสุนันท์มาค่ะ
โอเค
ครับ
อะไรครับที่ใครมาอันนี้อะไรคะ
ด้อมเยอะยัง
ตอนนี้นะคะเมโยก็มีด้อมเป็นของตัวเองนะคะ ชื่อว่าด้อมเมโยนะคะมีอยู่
สตอรี่หนูทีมสตอรี่สีเขียว
เกือบ 200 คนนะคะยังไงฝากแม่ๆก็เข้าไป
พี่ชายออกค่ะ
ฝาก
ไม่ใช่
งั้นแนะนำ
ไปเข้า
ค่ะ
เลยด้อมชื่ออะไร
ด้อมของเมโยด้วยนะคะ
อ๋อ
ด้อมเมโยเลยค่ะด้อมเมโยโดยตรงเลยค่ะแล้วก็ช่องทางการติดตามของเมโยนะคะเมโยณัฐมนค่ะภาษาอังกฤษ
ไม่เคยคุยกัน ใคร อะไร อันนี้ค่ะ
MAYYO NATTAMON ค่ะเมโยณัฐมนค่ะ
ไก่หูกอนมาค่ะเข้าเลย
ทุกช่องทางเลยนะคะตอนนี้ยอด อินสตาแกรมของเมโยก็เป็นแสนนะคะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ป่าไม่ไปอ่ะ ไปเร็ว
อ่า
ไก่หูกอนไปเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
รอแป๊บ
โชคดีจ้ะ
ดีนะ